ถอยหลังอีกเร็ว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 น้ำไว้เร็วถอยหลังอีกอีกอีก นี่แหละครับมาช่วยกันนะฮะเอานั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย ขณะนี้เนี่ยท่านลงมาจากบันไดขององค์พระปฐมเจดีย์แล้วฮะนี่ อ้าว ก็กลหนวุ่นวายกันสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรฮะอย่าโกรธกันนะฮะแหมทุกคนที่มาเนี่ยมาศรัทธานะฮะ นี่ภาพบรรยากาศวันนี้นะฮะแน่นกัน โอ้โหแน่นตั้งแต่บันไดองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับ ถอยหลังไว้หน่อยนะจ๊ะคุณแม่อย่าเบียดกันนะข้างหลังอ่ะ เบียดกันมากข้างหลังเบียดข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าหัวทิ่มมาชนจีวรท่านไม่ได้นะใจเย็นๆนะ โอ้โหหน้าใสสวยกันทุกคนเลยนะนี่นะอิ่มบุญกันหมด สวยจ้า สวยทุกคนนี่เอาเหล้าหรืออะไรอ่ะอ๋อน้ำผึ้งแหมสีนึกว่าเหล้าตกใจหมด บอกด้วยว่าเป็นน้ำผึ้งมาถวายโหสีเดียวกันเลยนะฮะ คุณแม่ชอบใจขำใหญ่อยู่ที่ไหนจ้าคุณแม่
อยู่นครปฐมเนี่ยแหละค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วจ้า
58ค่ะ
58โอ้ยังสาวเลยนึกว่า42
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะเช้าวันนี้นะฮะ 7:39 น.นะฮะดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะครับนำเสนอเรื่องราวความศรัทธากันอย่างต่อเนื่องนะฮะ ครับพี่ นั่นแม่หลบเนี่ยเดี๋ยวผมเดินตามหลวงปู่มาเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวไปถึงถนนแล้วเดี๋ยวเข้าไปพี่ครับพี่ เดี๋ยวจะส่งถึงถนนเนี่ยหน้าถนนนี่แป๊บเดียวพี่คนเยอะมากครับพี่ครับ
ถอดหมวกเอามาถอดหมวกถอดหมวกครับยกของขึ้น
วิกำลังกันวิ แกต่อจากตรงประตูเลยเดี๋ยวแกตั้งกล้องคอยเลย ครับเพราะว่า เมื่อ ประตูนู้นเลย ไม้นะ ไม่เทก็ดีครับหรือไม่เทก็วางไว้บนน้ำเลยครับเอาวางบนน้ำ ไม่ต้องเทวางบนน้ำเลยดีที่สุดนะ นี่ฮะภาพบรรยากาศนะฮะสวยสดงดงามจริงๆนะฮะนี่องค์พระปฐมเจดีย์จากยอดลงมานะครับ และเดี๋ยวทิ้วลงมาให้ดูภาพบรรยากาศโอ้โห บรรยากาศนี่ถูกหวยรางวัลที่1 12 ล้านจ้างคนศรัทธามานั่งแบบนี้ไม่ได้นะฮะเขาไม่มากันหมดเพราะเขามีตังค์กันทุกคน โอ้โหฮะภาพแห่งความศรัทธานะฮะจารึกไว้นะจังหวัดนครปฐมนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยโอ้โหนี่ดอกดาวเรืองนี่นัดกันมาโรยหรือไงนี่โอ้โหเหลืองสวยอลามจริงนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับท่านกำลังจะเดินออก สู่ถนนนะฮะด้านหน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ หลวงพ่อเจ้าวาดอยู่ ที่กุฏินะ ก็ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะฮะกำลังจะ เดินมุ่งหน้าไปสู่ กุฏิสงฆ์นะฮะของพระพรหมเวทีเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารเพื่อกราบนมัสการลาท่านนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้โหนี่ฮะภาพนี่บอกเลยว่า แหมเราก็ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งซะด้วยนะเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งหลายๆใบจะซื้อเครื่องนะฮะซื้อรถโอบีมาจอดถ่ายทอดสดให้ดูเลย